ธรรมทั้งหมด มีอยู่ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธาตุที่ธรรมประกอบขึ้นให้เป็น ดวงใจ วาจากาย ธรรม กำกับ บังคับควบคุม สร้างเลี้ยงรักษา ให้ใจ วาจากาย มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นตัวตนที่แท้จริง ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริง ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษา ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็น ทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า มีธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ที่เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของ จักรวาล มนุษย์ ที่ หมายถึงโลกมนุษย์รวมถึงนรก รวมถึงโลกัน ร่างกายของจักรวาล ร่างกายของ อากาศ อวกาศ ดวงดาว วัตถุ สิ่งของ ต้นไม้ น้ำ ดิน ฟ้า รังสีแสงเสียง คลื่น เป็นส่วน ที่เกิดขึ้น มีธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ทำ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธาตุ ประกอบกันขึ้น เป็นร่างกายของ จักรวาล เป็นร่างกายของอวกาศวัตถุ สิ่งของคลื่น แสงเสียง ดิน น้ำ ฟ้า ความถี่ เป็นท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดิม เป็นร่างกายของ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นแผ่นฌาน เป็นดวงธรรม ทำกิเลสที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกาย ของ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นแผ่นฌานเป็นดวงธรรม ทำให้ แผ่นฌาน ดวงธรรม ซึ่งเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็น วัตถุสิ่งของ เกิด เป็น ดิน น้ำ ฟ้าอากาศ อวกาศ รังสี แสง เสียง คลื่น พลังงาน ที่มีส่วนของธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งทำทั้งหมดกำกับ บังคับควบคุม ให้เกิดเป็นพลังงาน ซึ่งมีโครงสร้างของธาตุละเอียดธาตุหยาบ ซึ่งได้พลังงานจาก ธรรม ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด มีความละเอียดมากกว่าธาตุ ดวงใจ วาจาร่างกาย ได้พลังงานจากธรรมธรรมทุกธรรมมีอยู่ใน ร่างกาย วาจา ดวงใจ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้เกิดเป็นทาน ศีล สมาธิ เป็นศีลห้า ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็น ความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรธรรมกิเลส ซึ่งหมายถึง ธรรมกิเลสรวมถึงธรรมอัพยากตาธรรมา รวมถึงธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หมายถึงธรรมกิเลส เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นความรัก ของธรรมกิเลส เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลสธรรมกิเลส ที่เดินทางไหลเวียน แทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้ดวงใจ วาจากาย มีชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้กับกิเลส รวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ หลับไหล ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใสอึดอัดคับแคบ ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทั้งที่สุดในอดีต ที่สุดในปัจจุบันที่สุดในอนาคต ชีวิต เป็นยังอยู่ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้ยอม เป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมให้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นพื้นที่ให้กับกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ แตกแยก ในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ให้ร่างกายรวบรวมรักษาธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลส ทำให้ร่างกายเสื่อมสลาย หลับไหล ไม่รู้เห็น ความเป็นจริงของชีวิต ว่า มีธรรมทั้งหมดอยู่ในร่างกาย ทำกิเลส ทำให้ร่างกายเสื่อมสลาย แตกแยกในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่พึ่งพาอาศัยไม่ศรัทธาเลื่อมใสไม่เคารพบูชาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรทำร้ายทำลายตัวเอง เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ รับ เอาธรรมกิเลส สั่งสมรวบรวมไว้ในร่างกาย สั่งสมรวบรวมธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ทำให้ร่างกายเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ที่กิเลส สร้างเลี้ยงรักษา เกิดเป็นเหตุการณ์เรื่องราว สถานการณ์ เพื่อเบี่ยงเบนปิดบังซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสไม่ให้เคารพบูชา ไม่ให้อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสบังคับหลอกลวงให้อยู่ในตำแหน่ง ของธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เสื่อมสลาย เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ เป็น วัฏฏะสงสาร ทำกิเลสทำให้ร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เป็นอบายภูมิ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ทำกิเลส สร้างเลี้ยงรักษาให้เกิดเป็นคนพาล เกิดเป็น คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน รวบรวมความรัก เพื่อรวบรวม กิเลส มีความรักเพื่อรวบรวมกิเลสเพื่อรวบรวมธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลสยึดมั่นถือมั่นคนสัตว์สิ่งของซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษอาชีพ ที่กิเลสบังคับ ควบคุม เพื่อให้ร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เพื่อรุกเข้าหาธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสรุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ เพื่อให้ธรรมกิเลสดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจควบคุมของธรรมกิเลส ธรรมกิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรคไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ใช่แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซากคนสัตว์สิ่งของ มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลสขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น จากธรรมกิเลสซากคนสัตว์สิ่งของ มีแผนผังสำเร็จเวลาของ กิเลสกทมขออยู่หนาแน่น ทำให้ เกิดภัยพิบัติ เกิดสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ซากคนสัตว์สิ่งของไม่ใช่สมบัติ เป็นวิบัติกิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ประกอบ บูชา บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของคนสัตว์สิ่งของ ที่บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ รายละเอียดที่คนสัตว์สิ่งของกระทำ กับคนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน คนสัตว์สิ่งของที่ถูก คนสัตว์สิ่งของบูชายัน ถูกทำร้าย ทำลาย ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่ ร่างกายเสื่อมสลายไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกคนสัตว์สิ่งของบูชายันคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของที่บูชายันคนสัตว์สิ่งของ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า อยู่ในวังวนของกิเลส เป็นวัฏฏะสงสาร เป็นอบายภูมิ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ธรรมทั้งหมดเรียนรู้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดประชุมรวม หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมธรรมทั้งหมด ธาตุทั้งหมด ที่มาจากทุกนิพพาน ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมดเกิดเป็นธาตุ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูงนำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชาระลึกนึกคิดรับรู้อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชาระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ แยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร